เพราะดราม่าหรืออะไร เรตติ้งละครเจษปรางทำไมได้เท่านี้ ขึ้นแท่นคู่จิ้นคู่ใหม่ของวงการบันเทิงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเจษเจษพิพัฒน์และปราง กัญญ์ณรัณ เพราะในตอนนี้ทั้งคู่กำลังมีละครเรื่องบุหงาสารี ให้แฟนคลับได้รับชมกันบอกเลยว่าเคมีคู่นี้ก็ไม่ธรรมดา และในวันที่ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมาคว้าเรตติ้งไป หนึ่งจุดสาม และตอนล่าสุดวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน คว้าเรตติ้งไป หนึ่งจุดห้า แม้ว่าจะลงโปรโมทรัวๆแต่เรตติ้งดูเหมือนว่าจะไม่เป็นใจเท่าไหร่ ซึ่งหลายๆคนให้เหตุผลว่าชอบนักแสดงแต่เนื้อเรื่องปวดหัวนางเอกความจำเสื่อมพอหายพระเอกตาบอดละครเริ่มออกทะเล จริงค่ะน้ำเน่าเกินบทมันเนิบเนิบด้วยทำให้ไม่ชวนดู พอเลิกกับวิวไม่ดูอีกเลยไม่เคยดูเลยพูดจริงไม่ชอบนางเอกพระเอกด้วย ไม่ดูเลยปกติชอบเจดมากแต่เรื่องนี้ขอบายเฮ้อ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 เกินเบอร์เวอร์วัง